วัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินอนันต์นะครับผม ฮะจากความเห็นคุณอัครัชนะครับถามมาว่า GMM น่าลงทุนหรือเปล่าครับขอบคุณครับ คำว่าน่าลงทุนเราจะไม่ใช้ในช่องเรานะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ผิดกฎหมายนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งคือผมมองว่าการแนะนำการลงทุนมันไม่ใช่สิ่งที่ ทุกคนสามารถที่จะบอกได้ 100% นะครับถึงแม้จะอยู่ในตัวโปรเจกต์จริงๆแล้วก็ตามนะครับมันก็เป็นความเสี่ยงสำหรับคนที่เข้ามาดูนะอย่างน้อยที่สุดผมก็จะพยายามย้ำเตือนเสมอนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะ อย่างไรก็ตามก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับผม ตัว GMM นะครับผม Gamium ผมเข้าไปดูแล้วในส่วนของไอตัว DAO Maker นะครับผม อยู่ใน DAO Maker นะครับในการที่จะเปิดนะฮะ อยู่พอสมควรนะราคาก็ Early จากตัวเดิมนะครับผมจาก Private ก็ 28 28x นะครับผมจาก Early ก็ไป 53x แล้วนะครับ ถามว่า คนที่ซื้อไปคุ้มค่าไหมนะฮะ ต้องบอกก่อนนะว่ามันต้องแยกออกเป็น2ส่วนนะครับตัวเหรียญของไอตัว Gamium เนี่ยมันมี2ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือไอตัว GMM ที่เราเห็นนะครับผมกับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เหรียญชื่ออะไรวะแป๊บนึงนะ <laughs> ขอหาก่อน แป๊บนึงนะครับผมหาชื่อเหรียญก่อนผมหาไม่เจอ สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลใจนะครับผมก็คือเขาเอาเงินเนี่ยแหละครับผม ที่ เราระดมทุนซื้อเขาเนี่ย เอาไปจ้างพนักงานมาทำนะครับ คือเอาจริงๆตรงๆเลยนะ เขาจ้างพนักงานเยอะกว่าที่ผมคิดไว้นะครับนั่นหมายความว่าตัวทีมงานหลักของเขาอาจจะไม่ได้มีครบอย่างที่เรา ตั้งความหวังไว้นะครับหรืออาจจะมีน้อยกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับอันนี้เป็นหนึ่งที่น่ากังวลใจนะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการแข่งขัน Metaverse นะครับผม ความน่ากังวลใจส่วนหนึ่งก็คือการดึงตัว คนเนี่ยหรืออันนึงคือ NFT นะครับผมไอตัว Gamium เนี่ยจะใช้ในตัว governance กับ Medium นะครับผมก็คือส่วนกลางนะแล้วก็ในการ exchange token นะครับผมตัว NFT ใช้ตัวใน utility ของเขานะครับผมแล้วก็ reward token ที่ได้กลับมาจาก Gamium Economy นะครับหรือเศรษฐกิจ Gamium นะ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกกังวลนะย้ำตัวนี้ก็เริ่มง่วงนอนฮะเริ่มย้ำหน่อยฮะ ก็คือ เราจะเห็นเกมเราจะเห็น Metaverse แนวนี้เนี่ยเยอะมากนะครับผมแล้วก็ ในส่วนนี้เนี่ยที่เราจะได้เห็นก็คือน่าจะเป็น แผนที่ที่ขายมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะณเวลานี้เนี่ย เดี๋ยวขอดูใน C OpenSea หน่อยคือเขาขายไปแล้วนะครับผมเราถือว่าเราเป็น ช่วงแบบ ปลายๆแล้วอ่ะหรือช่วงท้ายๆแล้วในการแบบเข้าซื้อนะเพราะมันขายตั้งแต่ตอน เดือนเมษนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้เข้ามาดูเลยนะต้องยอมรับด้วยว่า เยอะมากนะครับ ปรอยู่ที่ 0.85 นะครับนั่นหมายความว่าถูกสุดนะอยู่ที่ 0.85 นะครับแล้วก็ราคาก็ไล่กันไปนะฮะ1 1ก็ว่ากันไป ตอนนี้คนที่เป็นเจ้าของอยู่ที่ 308 คนค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้ามองถึง คุณภาพนะฮะของ ตัว land นะครับ ถามว่าในอนาคตจะมีเปิดขายไหมก็ยังมองว่ายังมีเปิดขายนะครับผมแต่สิ่งที่เราเข้าใจก็คือว่า ไอตัวแผนที่ที่ไอตัว map ที่เราซื้อหรือว่าตัวที่เราจองเข้าไปเนี่ยนะครับผมมันจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่า อะไรนะ การมอบกลับของสินทรัพย์นะครับผมใช้คำยากแล้วก็คือ โบนัสนะครับโบนัสโอเค พอลองเข้ามาดูจริงๆนะครับผมใน Gamium เนี่ย มีหลายอย่างที่ดูน่ากังวลใจก็คือตัวทีมงานที่เราไม่เขาพยายามหาคนเพิ่มมาเพิ่มอ่ะอย่างเนี่ยคำเชิญของเขาเนี่ย Unity Developer นะครับผมการสร้าง Area นะครับ Tech Area Develop Expert นะครับผม Font Developer นะครับ Python 3D Generalist นะครับผมก็คือคนที่พยายามออกแบบ 3D Video Editor นะครับผม คือ ปัญหาใหญ่ของตัวทีมเนี่ย ถ้าเราดูจากตัว 3D General ลิ้นพันกันเนี่ย Generalist นะครับผมคือ เขาต้องการคนที่มีความสามารถในการทำ 3D เข้ามาร่วมด้วยนั่นหมายความว่าณเวลานี้เนี่ยโปรเจกต์นี้ยังเป็นโปรเจกต์กระดาษ โปรเจกต์กระดาษเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เรียกว่า ออกมาเป็นตัว อันนี้คือความน่ากังวลนะเพราะว่า ถ้าเรามองว่าณเวลานี้เนี่ย นี่ตอนนี้ยังเป็นในนี้นะครับผมยังอีกในอนาคตยังไม่ได้ออกมานะ ซึ่ง เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะออกมานะครับผมหากเปรียบเทียบกับตัว ไอตัวเหรียญ เมตานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ ง่วงนอนพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย คือ เรา checklist ในตัวเหรียญบางเหรียญนะครับผมที่ทำแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ระบบเดียวกันนะครับผมก็คือไอตัว Meta ที่มันเป็นMeta Hero โอ้จะคิดได้โหสมองกูไปหมดแล้วเนี่ย คือระบบมันใช้ระบบคล้ายๆคลึงกันนะครับผมไอตัวนี้มันใช้ Analysis นะครับผมที่ ระบบของตัว Meta Hero ทำนะ ความคล้ายคลึงเหมือนกันเหมือนเรียกว่าเหมือนกันเกือบเป๊ะเลยอะแต่ประเด็นก็คือ Meta Hero ยังทำไม่เสร็จนะฮะ ตั้งแต่ตอนที่มันออกมาตั้งแต่ตอนแบบปี เดี๋ยวนะปีอะไรวะ ตั้งแต่ ปีก่อนนะครับผมประมาณเดือน7นะยังไม่ได้เสร็จนะครับผมไอ้นี่ก็ ตั้งแต่ช่วงเดือน3นะแล้วลองคิดดูถึงระยะเวลาที่มันจะเติบโตนะครับคือโอกาสในราคาที่มันจะเข้ากับ Meta Hero เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสสูงนะเพราะว่ามูลค่าในการ บวกลบของมันพอๆกับ Meta Hero เลยนะครับผมแต่ประเด็นก็คือ Meta Hero มันมาก่อนนะแล้วพอมันมาก่อนปุ๊บโอกาสในการจ้างคนมันมาเยอะกว่านะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมเมื่อมันมีโอกาสในการจ้างคนเยอะกว่าเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยในเมื่อมันมีโอกาสในการจ้างคนเยอะกว่าปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องเห็นตัวไหนสักตัวออกมาก่อน อันนี้เป็นความจริงอันหนึ่งที่เราต้องรับรู้นะครับผม ก็คือระบบของ Meta Hero เนี่ยคือการถ่ายทั้งหมดนะครับเพื่อจะ analysis ลงไปนะครับผมแต่ส่วนของไอตัว Gamium เนี่ย Gamium ใช้แค่ครึ่งตัว 3D นะครับและใช้ใบหน้าของคนเล่นจริงๆนะครับอาจจะเร็วกว่า Meta Hero นะในระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ Everdome ของ Meta Hero น่าจะออกมาแล้วมั้งรู้สึกเพิ่งจะประกาศขายที่ดินไปถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถามว่า Gamium น่าสนใจไหมใช้คำว่าน่าสนใจนะครับผมสำหรับผมรู้สึกน่าสนใจนะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยDAO Maker มันก็ไม่ได้เอาโครงการกะโหลกกะลามาลงแน่นอนนะครับผมแล้วก็โครงการนั้นน่าจะมีความเป็นไปได้ในการเติบโตแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ผ่านพ้นไปได้นะมันพยายามเปรียบเทียบกับสิ่งที่ไม่ได้คล้ายกับมันนะครับผม Gamium เปรียบเทียบกับ Decentraland เปรียบเทียบกับ Axie เปรียบเทียบกับ Bloktopia ซึ่ง3ตัวนี้มันไม่ใช่ Metaverse โดยตรงนะมันเป็นเกมที่มันดูเป็นเกมอ่ะDecentraland กับ Bloktopia อาจจะเปรียบเทียบกันดูได้อยู่แต่ Axie มันไม่ใช่นะฮะมันคนละส่วนกันนะ พอเราดูระยะเวลาของ Gamium ปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ในไตรมาส1นะครับผมในช่วงเวลานี้อยู่ในไตรมาส1กับไตรมาส2เปรียบเทียบกันนะครับผมคือพยายามหาดูว่า Metaverse Social เนี่ยที่มันจะเอาออกมาเนี่ยกับ DeFi DApp ที่มันจะทำเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนนะครับคือเราจะไม่ได้เห็นชัดๆแน่นอนนะครับคือถ้าเราจะเห็นจริงๆ Metaverse Public ของมันเนี่ยมันบอกว่าช่วงเวลาของปลายปีนี้จะได้เห็นนะซึ่งผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ยังไกลอยู่เราไม่รู้ทีมงานมันเยอะขนาดไหนนะครับแต่มันพยายามหาคนเพิ่มนั่นหมายความว่าโอกาสในการเติบโตของมันน่าจะน้อยกว่าที่เราคิดไว้พอสมควรอันนี้คือความคาดคะเนนะครับไม่ใช่ทั้งหมดของมันนะ ถามว่า ดีไหม สรุปนะครับ โดยส่วนตัวมองว่า Gamium ยังถือว่าเป็น ตัวที่ออกมาค่อนข้างช้าแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดี สิ่งที่เราต้องใช้ในการร่วมนะครับผมใน Gamium ก็คือ คุณต้องมีอวตารของมันเพื่อจะเข้าร่วมเท่านั้นนะครับผมถ้าคุณไม่มีอวตารคุณทำอะไรกับมันไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวดูกันหน่อยดีกว่า ปัญหาของการออกแบบวิดีโอของ Gamium อ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่า มันยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรขนาดนั้นน่ะ โดยความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะ สรุปนะฮะ สรุปให้ฟังนิดนึงก่อนที่เราจะ เนี่ยเดี๋ยวขอดู land sale แป๊บดิ ตอนนี้ land sale ขายไปเท่าไหร่ สรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับผม Gamium มีโอกาสเติบโตไหมคำตอบคือมีโอกาสเติบโตนะครับผมและมีโอกาสเติบโตเยอะกว่าที่เราคิดไว้พอสมควรนะ แต่ไม่ได้หมายความว่า Gamium จะสามารถชนะคู่แข่งขันได้นะครับ อันนี้คืออันหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังไว้นะ 3D Metaverse มันแตกต่างจากโลก DeFi นะครับผมแตกต่างจากโลกCentralized Exchange แตกต่างจากโทเค็นนะครับผมเนื่องจากว่า ถ้า มีคนถ้าเหรียญจะเติบโตได้ต้องมีคนใช้งาน Gamium พยายามบอกว่ามันเป็น multiverse metaverse มัน ขออภัย multi metaverse multi metaverse หมายความว่ามันจะสามารถเข้าถึงตัวอื่นๆได้นะครับผมแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเว็บ 3 ของ Gamium สุดท้ายจะเป็นยังไงนะ แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันนี้ยังแค่อยู่ในขั้นเติบโตนะ แล้วอยู่ในขั้นจ้างงานคนนะครับผม สิ่งที่ส่งไปทั้งหมดยังไม่ผ่านตรง major หลักบางส่วนนะครับผมซึ่งเราไม่รู้ว่าส่วนไหนที่มีปัญหานะตอนนี้ไม่ได้เข้าไปดูนะครับขออภัย โดยรวมแล้ว ถือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามอง แต่อย่าไปทุ่ม all in เด็ดขาดนะครับผมอันนี้เป็นอันหนึ่งที่อันตรายมากนะสำหรับแบบทุกๆคนนะครับผม อย่างไอตัว Everdome นี่ก็ District 2 Test Beta อันนี้คือ HQ เดี๋ยวผมมาพูดถึง Everdome ในครั้งหน้าดีกว่า มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บ อ๋อใน Gamium นะครับผมเราจะมีที่ดินที่เพิ่งขายไปนะฮะใครจะไปซื้อก็ลองไปซื้อดูนะครับผม แล้วก็โบนัสที่แถมจากที่ดินไปซึ่งผมไม่รู้ว่าโบนัสคืออะไรแต่คงจะเป็นอะไรสักอย่างแน่นอนนะครับสิ่งก่อสร้าง แล้วก็ asset ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมสินทรัพย์ที่จะเกิดขึ้นเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะแต่น่าจะเป็น NFT ที่เขาน่าจะให้มานะครับผม สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้คืออวตารของคุณจำเป็นต้องมีนะครับถ้าคุณไม่มีอวตารคุณก็ไม่สามารถที่จะลงเข้าไปเล่นได้นะ ในไตรมาสนี้เขาบอกว่าอวตารน่าจะเปิดขายอยู่ที่ประมาณ 20 ดอลลาร์ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นน่ะผมว่านะในความหมายที่แอปมันจะลงนะครับผมแต่เราก็ไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอตัวอวตารมันจะออกไปเป็นแนวทางไหนนะฮะ ปัจจุบันยังเป็นแค่รูปนะครับผมยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมกว่านั้นนะ จากที่ดูนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอีก คาดหวังได้ไหม น่าจับตาดูแต่อาจจะยังคาดหวังเต็มที่ไม่ได้ต้องใช้คำนี้นะ โอเค น่าจะพอเข้าใจกันอยู่ โอเคครับ แล้วก็มาพูดอีกตัวหนึ่งนะครับผมกับ Market Move นะครับผม เคลื่อนไหว ชื่อแม่งโคตรอันนี้เลย เดี๋ยวนะ Market Move นะครับ ตัว Move ตัว Move เป็นโปรเจกต์หนึ่งนะครับผมที่ผมพยายามดูอยู่นะฮะ ซึ่งการเติบโตของมันใน 24 ชั่วโมงนี้น้อยนะครับผม มูลค่าเบ็ดเสร็จค่อนข้างเยอะอยู่นะ แล้วก็คนถือครอง ใน Binance นะครับผมอยู่ที่ 63,000 นะ ก็ถือว่าอยู่ในการเติบโตที่น่าจับตามองพอสมควรนะครับผม มันเปิดตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับผม ถ้าใครถือครองไว้ตอนนั้น ก็ตอนนี้ก็ถือว่าsuccess พอสมควรนะ ปัญหาอันหนึ่งที่ ควรจะต้องมองนะครับผมก็คือเขาพยายามอ๋อใช่ มันอยู่ในตลาดไหนบ้าง มันอยู่ที่ LA Token กับ Pancake Swap เองนะครับผม ซึ่งตลาดที่อยู่น้อยน้อยเกินไป น้อยเกินไปที่จะทำให้เรารู้ว่ามันจะเติบโตยังไงนะครับผมเขาพยายามบอกว่าตัวเองเนี่ยคือเขาจะสร้างแพลตฟอร์มที่มีการเทรด การซื้อขาย การเทรด การ ส่งที่ง่ายมากยิ่งขึ้น ตัวทีมงานเขาเนี่ย โดยสุจริตใจเนี่ยเขามีทำงานกับ Google จริงๆนะครับผมแต่ ก็ไม่ทำงานนานขนาดนั้น <laughs> ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นแบบแค่ เอาออกมาให้ดูว่า เอ้ยเขาทำงานนะทำงานจริงๆนะ แล้วก็เขาพยายามใช้คำว่าไงดีนะ ซื้อขายง่ายขึ้นโดยผ่านเครดิตเดบิตอันนี้ก็เป็นอันนึงที่หลายๆหลายๆเจ้าทำแล้วการ exchange token ที่ง่ายยิ่งขึ้นก็มีหลายเจ้าที่ทำแล้ว การแลกเปลี่ยน การโอนย้ายถ่ายเทเหรียญนะครับผมโดยใช้แค่ชื่อเพียงอย่างเดียว ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวโยงกับตัว Twitter พอสมควร ซึ่งในอนาคตอาจจะได้เห็นภาพรวมอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม การ auto การออมนะฮะ earn เนี่ยก็มีอยู่นะครับ คือเป็น staking farming ที่สามารถ move ไป move มาได้ อันนี้เรากำลังดูอยู่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็น auto แบบไหนนะครับ คืออาจจะหาที่ดีที่สุดในการstaking กับ farming นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่า make safe investment ผ่าน AI นะ เอาตรงๆ การที่จะบอกว่ามัน safe จริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่ตัวเขานะนั่นถ้ามัน safe เพราะตัวเขาเนี่ยนั่นหมายความว่ามันไม่เป็น decentralized นะครับผม คือถ้าเราพลาดแล้วเขาไม่พลาดอย่างเงี้ย โอกาสที่แบบ มันจะเติบโตขึ้นมันอาจจะน้อยลงกว่าที่เราคิดไว้นะครับผม สุดท้ายแล้วคือการใช้จ่ายที่ง่ายยิ่งขึ้นนะคือเราจะเอาเหรียญคริปโตเนี่ยไปใช้จ่ายจำเป็นต้องอย่างประเทศเราเนี่ยเราจำเป็นต้องเอาเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นเงินบาทเพื่อเอาเงินบาทมาใช้จ่ายอันนี้คือความเป็นจริงนะครับผมซึ่งเขาจะพยายามทำให้มันง่ายขึ้นในการต่อตรงไปหาบริษัทเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีทางตะวันตกก็จะมีแนวนี้เยอะอยู่แล้วนะ ผมอยากจะให้ดู CTO ของเขานะครับผมประสบการณ์ที่เขาทำงานในซอฟต์แวร์ Google นะครับมา 6 เดือนเอา 8 เดือนนะ แล้วก็ทำใน Managing Partner นะครับผมมากกว่านะ คือมันก็เป็นอะไรที่เขาถูกรับรองอ่ะเขาถูกรับรองจริงนะครับผมแต่โดยลักษณะส่วนตัวที่ผมมองเนี่ย ผมไม่ได้มองในทิศทางบวกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการแข่งขันในตลาดมันสูงมากเลยนะครับผม แล้วก็ DeFi Exchange DEX ที่มันเป็นการถ่ายเทข้อมูลการโอนข้อมูลเนี่ย มันเยอะมากนะครับ แล้วก็ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราขนาดนั้นน่ะ บางทีมันก็ โดนแฮ็ก โดนขโมยข้อมูล แล้วอีกอย่างหนึ่งใน Market Cap ของมันก็ 28 ล้านนะครับผมอาจจะน้อยเกินกว่าที่จะลงทุนนะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมีคนถามนะครับผมก็ อาจจะไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่ น่าสนใจในการลงทุนขนาดนั้นนะครับ แต่อยากจะให้รู้ไว้เฉยว่ามีโปรเจกต์แนวๆนี้นะ เกิดขึ้นมานะครับผม แล้วก็การแข่งขันในตลาดก็สูงเกินไปนะฮะกว่าที่แบบไอตัว Market Move จะสามารถผลักดันตัวเองเข้าไปได้นะฮะ โอเคครับ สรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้คุณทุกคนฟังนะครับ Gamium นะครับผมเป็นเว็บ 3 นะครับที่พยายามจะใช้คำว่า Multi Metaverse นะครับผมก็คือเหมือนกับพยายามผูกรวมกับ Metaverse อื่นๆนะสามารถ ตัวอื่นสามารถเข้าถึง Gamium ได้ Gamium สามารถเข้าถึงตัวอื่นได้หรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม โดยผมมองว่า มันผ่าน DAO Maker โปรเจกต์คงไม่กะโหลกกะลาขนาดนั้น CertiK Audit ก็บางส่วนก็ถือว่าผ่านการ approve นะครับผมแต่ยังไม่ได้ผ่านการทั้งหมดนะ มูลค่าเบ็ดเสร็จของตลาดก็ค่อนข้างสูงนะครับผมประมาณ 24 ชั่วโมงก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ ในอนาคต ยังต้องดูต่อไปนะว่า Gamium จะสามารถที่จะสร้างองค์ประกอบของมันได้มากขนาดไหนนะณเวลานี้ถ้าเหรียญมันจะขึ้นหรือลงมันจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของปลายปีนี้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันประกาศมาชัดเจนใน roadmap ว่าอาจจะเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาของสิ้นปีนี้ โอกาสในช่วงเวลานี้ของถ้าเรามองนะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถพอจะรับได้อยู่แต่ก็ไม่ใช่โปรเจกต์ที่น่าลงทุนขนาดที่ว่าต้องทุ่ม all in นะ อันนี้ไม่โอเคนะครับผมบอกไว้นะ ส่วน Market Move นะครับผมการแข่งขันตลาดมันสูงมูลค่าเบ็ดเสร็จของตลาดอ่ะมันไม่เพียงพอสำหรับการที่จะรับประกันได้ว่าเงินของเราจะอยู่รอดนะครับผมถ้าเราสมมติซื้อมาเก็บไว้เนี่ยอยู่ๆวันหนึ่งราคามันร่วงฟึบหายไปนะครับผมคุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ชีวิต ชะตาชีวิตของคุณนั้นหงุดหงิดมากนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังนิดนึงนะเพราะโปรเจกต์บางโปรเจกต์เนี่ยต่อให้เป็นโปรเจกต์ที่แข็งแกร่งขนาดไหนหรือทีมแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับมันก็มีโปรเจกต์ที่แข็งแกร่งกว่านั้นทีมที่แข็งแกร่งกว่านั้นอีกนะก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆเจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมสวัสดีครับ